สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแสงสว่างสังเคราะห์ที่มากเกินไปตอนกลางคืนนั้นทำให้เราป่วยจริงหรือ ชีวิตในยุคใหม่ที่การรับแสงสว่างธรรมชาติในตอนกลางวัน นั้นไม่เพียงพอแต่กลับได้รับแสงสว่างสังเคราะห์ในตอนกลางคืนมากเกินไปนับครั้งไม่ถ้วนนั้น ไม่ทำให้เกิดวงจรการนอนหลับและตื่นนอนที่เป็นธรรมชาติของร่างกาย เรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องของสุขภาพที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักระบาดวิทยาริชาร์ด สตีเวนได้ทำการศึกษามาเป็นเวลาสามทศวรรษแล้ว เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า แสงไฟตามปกตินั้นส่งผลกระทบต่อจิตกลไกชีวภาพของเรา สตีเวนได้กล่าว แต่ว่าแสงไฟนั้นสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ ซึ่งเรากำลังอยู่ในระหว่างการเรียนรู้ว่าแสงไฟที่ดีขึ้นนั้นสามารถลดผลกระทบต่อกลไกชีวภาพได้ ซึ่งหมายถึงแสงสว่างที่หรี่ลงและมีช่วงความยาวขึ้นที่ยาวขึ้นในช่วงเวลากลางวัน และหลีกเลี่ยงแสงแสงสีน้ำเงิน ที่สว่างของแท็บเล็ต อีรีเดอร์และโทรศัพท์มือถือต่างๆ อุปกรณ์เหล่านั้นปล่อยแสงสีน้ำเงินออกมามากพอเพื่อใช้ในตอนกลางวันเพื่อที่จะยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่ทำให้ง่วงนอน และไปรบกวนนาฬิกาของร่างกายที่เป็นกลไกทางชีวภาพที่ทำให้เรานอนหลับและพักผ่อนได้ สตีเวนและเพื่อนร่วมงานได้อธิบายถึงผลกระทบระยะสั้นที่รู้แล้วและผลกระทบในระยะยาวที่คาดการไว้ต่อนาฬิกาชีวิตไว้ในรายงานวิจัย มันเป็นการวิเคราะห์และสังเคราะห์ใหม่ของเราที่เรารู้มาจนถึงตอนนี้ ผลกระทบจากแสงสว่าง ต่อสุขภาพของเรา สตีเวนกล่าวเรายังไม่รู้แน่นอนแต่ว่าก็มีจำนวนหลักฐานที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าในระยะยาวแล้วมันอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านมโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคซึมเศร้าและอาจรวมถึงมะเร็งชนิดอื่นๆด้วย ด้วยการที่โทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตนั้น เริ่มจะเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วทั่วไป สตีเวนนั้นได้แนะนำให้เราตระหนักว่าแสงที่ออกมาจากอุปกรณ์เหล่านี้เหล่านี้นั้นส่งผลต่อระบบ ชีวภาพของพวกเราได้ อย่างไรบ้างโดยเขากล่าวว่า งานวิจัยชิ้นล่าสุดที่ทำ ที่ได้